นี่มาแล้วนี่ น่าจะ skycoaster อะไรเนี่ย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไอ้หนู โอ้โหนี่คนกำลังขึ้นเลยนะพวกพี่น้องๆ โอ้ shit เมียกูไปนั่งตรงนั้นได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮีย สลบแล้วไอ้เฮีย สลบเฉย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เรามีทริปไปดรีมเวิลด์เอ้ยคือเรารีบออกมาแต่เช้าแล้วตอนนี้ประมาณน่าจะประมาณแปดโมงใช่ไหมแปดโมงกว่าๆแล้วนะฮะแผนเราก็คือรีบออกแต่เช้าเพื่อที่จะเดินไป บี ที เอส เพื่อที่จะไปลงอนุสาวรีย์และขึ้นรถตู้ไปต่อดรีมเวิลด์ตอนนี้คือไปกินโจ๊กหมูทองก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปถึงดรีมเวิลด์ก่อนนะครับโหเพิ่งไปครั้งแรกเนี่ยตื่นเต้น ครั้งแรกที่จะไปเล่นเครื่องเล่นน่ะ ตื่นเต้นมากคนนี้เขาชอบ นี่ยิ้มแป้นเลยเชียว <laughs> ไปฮะเดี๋ยวเราไปจัดโจ๊กหน่อยไป ตอนนี้นะครับเราก็เปลี่ยนแผนแล้ว ตอนแรกจะไปนั่งรถไฟเพื่อที่จะขึ้นรถตู้เนาะ ตอนนี้เราเห็นป้ายรถเมล์มันเขียนว่า ห้าศูนย์สี่ ไปผ่านฟิวเจอร์พาร์ค เฮ้ย เราก็เลยคิดว่าเออถ้าเราไปลงฟิวเจอร์พาร์คแล้วนั่งแบบ Grab หรือแท็กซี่ต่อเข้าไปดรีมเวิลด์นี่น่าจะโอเคนะ แล้วเราไปนั่งเอ่อห้าศูนย์สี่เฮ้ยสองคันเลยที่รัก ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตรงข้ามฟิวเจอร์ของแท้ฟิวเจอร์ นะฮะ ก็มีปัญหาอีกอย่าง เพราะว่ากูจะไปยังไงแค่นั้นเอง ต่อแท็กซี่หรือว่าจะไป just Grab นี่ นั่ง Grab ไปก็โอเคนะ เดินทางมาประมาณสี่สิบนาที ไม่น่าถึงชั่วโมงเนาะที่รักเนาะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าจะนั่ง just Grab หรือว่าจะนั่งจะนั่งแท็กซี่นะฮะ ไปดรีมเวิลด์เราไป เอาฮะ ตอนนี้ก็ ดรีมเวิลด์ฮะ ถึงแล้วเรียบร้อย ก็ตอนนี้เราต่อแถวไอ้ค่าบัตรอยู่ เมื่อกี้ความรู้ใหม่ครับ ก็คือใครจะมาต่อแถวตรงตรงเอ่อที่จะมาซื้อบัตรทางเข้า ไปคุยกับพี่มันจะมีพี่ staff ทางดรีมเวิลด์เขาอยู่ แล้วก็เขียนใบนี้ขึ้นมาให้รักโชว์ดิ นี่แล้วก็เขียนเขาเขียนใบนี้มาว่าจะเอาบัตรไหน แล้วเขียนแล้วก็เขาบอกว่ายื่นไปเลยโอเคยื่นไปได้เลยแล้วก็จบเลย แล้วก็สแกนได้ด้วย นี่ไม่ต้องรับเงินสดเดี๋ยวเราต่อแถวครับคนเยอะมากทุกคนเลยตอนประประเด็นเลยหลัก ๆ เลยตอนนี้คือ ปวดขี้ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปหาที่ขี้ก่อน รีวิวแว่นหน่อยได้ไหม แว่นแว่นสามมิติจากโรงหนัง เดี๋ยวเข้าไปเอาบัตรก่อนจ้ะซื้อบัตรซื้อบัตรกันแล้ว ตอนนี้เข้ามาที่เราเข้ามาที่สวนสนุกแล้ว เพราะเราเราซื้อบัตรเสร็จแล้ว เฮ้ยแว่นแว่นเฟี้ยวอ่ะ นี่ คนนี้เขาอยากได้ ไม่บอกไม่กล่าวนะว่าจะซื้ออะไรเนี่ย
ไม่ฉันพูดตั้งนานแล้ว
นี่นี่ก็จะเอาอันนี้ หู นี่เขาชอบที่คาดผมนี่ต้องซื้อคู่ปะเนี่ย เฮ้ยสีเขียวนะ รอดูนะฮะ ว่าเราจะได้หูอันไหน ห้าสี่สามสองอ่าแล้วฮะ ซื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ข้างหลังนี่ นี่ เขาได้เขาได้หูอันนี้แล้วก็สบายใจเขาละ เดี๋ยวเล่นเครื่องเล่นแบบสนุกสนานได้แล้วคราวนี้ เดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่น เออ คนเยอะนะวันนี้ วันนี้ที่เรามาคือวันที่ยี่สิบเก้านะฮะ วันที่ยี่สิบเก้าธันวาก็คือ กะกะจะไม่มีคนนั่นแหละ แต่มันต้องมี มันต้องมี ไม่งั้นเจ๊ง <laughs> มันต้องมีคนเยอะนะ ที่ละอันไหนก่อน อันแรก
มันก็ถ้าเจออันไหนก็เล่นอันนั้นเลย
เขาไม่เคยเล่น ใช่เหรอ
ใช่ใช่แต่
เจอไหนคือเล่นนั้นเลย
ใช่แต่เห็นเขาบอกว่าอะไรนะเมืองหิมะเมืองหิมะแล้วก็อะไรสักอย่างมันมันปิดห้าโมงอ่ะมันมีสามอย่างแต่ว่าจำไม่ทันแหละเขาเขาพูดเร็วเกิน
เอาเหรอ เราจะไม่ไปเมืองหิมะก่อน
ก็ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่
อ่ะรอดูนะฮะ คราวนี้คลิปนี้ไม่มีงาน เอ้ยอย่าลืมเดี๋ยวลืมสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม ก็แค่คลิปนี้ได้ลงก็คือ นั่นคือหลังปีใหม่แล้ว สวัสดีทุกคนในอนาคตด้วยนะครับผมตื่นเต้นกันเนี่ยไม่เคยเล่นไปฮะ นี่มาแล้วนี่ น่าจะสกายโคสเตอร์อะไรเนี่ย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไอ้หนู โอ้โหนี่คนกำลังขึ้นเลยนะพวกพี่น้องๆ ข้างบน
เรามาผิดวันปะเนี่ย
คนเยอะจัดเลยอ่ะดูคนต่อแถวฮะทุกคน เพียบเลยทีนี้เป็นเรื่องละก็คนเยอะฮะ <laughs> เดี๋ยวรอเล่นดีกว่าเออวันนี้คนเยอะจริงอ่ะไม่น่าถ่ายได้ดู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 คนมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จอดเรียบร้อยฮะนี่พวกมึงอยู่หัวกูเหรอเนี่ย โอ้ my god ใครอยากมาดรีมเวิลด์ช่วงปีใหม่ฮะบอกท่านผู้ชมว่าไงที่รัก คือลางานมาคุ้มกว่า อย่ามาวันหยุด <laughs> จะร้องไห้สาได้หูใหม่ เอาละฮะเล่นเสร็จแล้วนะฮะไอ้เมื่อกี้คืออะไรนะที่รักสกายโค้ดสำหรับนี่รีวิวเลย แบบใครที่ชอบความหวาดเสียวนะฮะไปได้ แต่ถ้าเนี่ยอย่างผมเนี่ยเพิ่งเคยมาเล่นครั้งแรกหรือใครที่อยากจะเล่นครั้งแรก แล้วไม่เคยมาเล่นนะ ลองมาเล่นได้นะฮะเสียวชิบหายอยู่ <laughs> เลย สนุกคนนี้เขาสนุกแต่ผมมาผมยังไม่ชินนะฮะ ก็เดี๋ยวไปเผื่อจะชินนะอีเวน แต่ลองลองดูไปต่อไปที่รักไปไหน
ไป Turnado
Turnado นะฮะที่แฟนผมเนี่ยเคย spoil มาแล้วว่ามันหวาดเสียวกว่าด้วยนี่ เอาฮะหัวเปียกแล้วครับผม นี่ไม่ต้องสงสัยกูมาจากจากเครื่องนี้ เวรกรรมเวรกรรมบอกจะไปเล่น Turnado
ไม่เปียกไม่เปียกมันไม่มีน้ำ ไม่เปียก
โอ้ ต้องคนมาเล่นสวนสนุกนี่เขาชอบมากเลยเนาะเหมือนที่รักเนี่ย เขาจะชอบสวนสนุกมากเลยนะ เออแต่อย่างพี่นี่ก็ยังเป็นกลางๆอยู่ ไม่ถึงขั้นชอบก็เริ่มเกลียดด้วย <laughs> แต่เล่นได้นะฮะไม่ใช่เล่นไม่ได้ยังเออชอบเล่นเพราะว่ามันมันใหม่ดิแม่งมันดีเหมือนกันนี่คนนี้ก็ชอบเล่นเดี๋ยวเราไป Turnado ด้วย
สวัสดีครับชาวชมรมคนรักสวนสนุกทุกท่านนะครับขณะนี้ผมอยู่บนเครื่องเล่น Turnado ที่สวนสนุก Dreamworld ปทุมธานีนะครับ จะเป็นลักษณะการแกว่งแบบลูกตุ้มนาฬิกานะครับพร้อมกับหมุนรอบแกนกลางนะครับโดยตัวนี้นะครับที่จุดสูงสุดผู้เล่นจะรู้สึกถึงสภาพเสมือนไร้น้ำหนักนะครับและเอาละครับตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวก้านล็อกกันบ้างนะครับก้านล็อกตัวนี้นะครับเป็นก้านล็อกตักแบบ ข้ามข้ามบ่านะครับที่จะเห็นได้ว่าตัวก้านล็อกนะครับจะกดอยู่ที่ตักของผู้เล่นนะครับ เอาละครับตอนนี้เราแกว่งขึ้นมาที่ความสูง ยี่สิบสาม เมตรทำมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาในแต่ละข้างแล้วนะครับจะแกว่งประมาณ ห้า ทีก่อนลงจอดนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับมีการออกแบบตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม จากประเทศอเมริกานะครับจากและมีมาตรฐาน D ดี ไอ เอ็น นะครับ อี เอ็น จากประเทศเยอรมนีนะครับ
Turnado ใครที่ชอบความหวาดเสียวมาได้ควรมาเป็นเครื่องแรกด้วยแต่ถ้าใครไม่ชอบความหวาดเสียวอย่ามานอนโรงพยาบาลได้เลยนะอีเวน เออคนนี้ไม่เป็นไรหรอกแต่ดมยาดมเฉย แต่ผมเนี่ยโอ้โห ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โกคาร์ทเนี่ยเราจะไปเล่นโกคาร์ทกันแฟนบอกผมแฟนผมบอกว่าให้เก็บให้ครบก่อนหนึ่งรอบแต่ถ้าอยากซ้ำอันไหนค่อยเดินกลับมาซ้ำใหม่ถือกล้องมือสั่นไปว่าอีเวนเนี่ยโอ้โหแต่เครื่องเล่นมันจริงไอ้ถามว่ามันไหมก็มันนะพระกูจะร่วงอยู่แล้วเนี่ยทั้งที่ไม่ใช่พระร่วงแต่พระจะร่วง ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวรอเล่นโกคาร์ทดีกว่าไป โกคาร์ทไม่ได้เล่นแล้วตะกี้กูมา Vikigs เลยอีเวน เจอหานั่นมาแล้วก็ยังมาเจอ Vikigs อีกโอ้ยชีวิตกู
ไม่มีนะ Let's go
โอ้โห นี่นะฮะเนี่ยนั่งข้างๆผมนะฮะ นี่สองคนนี้ฮะดูจารึกไว้เลยฮะท่านผู้ชมสองตัวนี้ มาเล่นแล้วแม่งจะตาย <laughs> โอ้เกาะเป็นปิงเลยเมื่อกี้เอาฮะเด็กสองคนนี้ ใจ ตีตัวพ่วงมาแล้ว แต่ของดีเมื่อกี้คือรีวิวหน่อยใครอยากได้เสียวๆออกมาได้เพราะแม่งไม่มีเครื่องล็อกเหี้ยอะไรเลยให้กูจับอย่างเดียวตัวแม่งจะปลิวออกจากรถ เฮ้ยออกจากเรือไปกับพี่เขาไป
ปากหมามันก็เล่นไม่ได้มัน
<laughs> เฮียจัดจ้านนะแฟนผมได้เพื่อนเล่นแล้ว
ดีกัน
<laughs> สบายแล้วมีเพื่อนแล้ว ระหว่างทางเดี๋ยวเราไปเล่นอะไรนะ Hurricane ไปกันหมดฮะยกนี้ เออหัวขังจอด โอ้โหเครื่องเบลเลอร์เลยฮะทุกคน โอ้โหน่ากลัว
สวัสดีรอบใหม่ด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เครื่อง
ไปฮะ
Hurricane และตอนนี้
โอ้ชิต
อย่าไปเกรงอย่าไปเกรง
เมียกูไปนั่งตรงนั้นได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮีย สลบแล้วไอ้เฮียสลบเฉย
โอเคครับผม
ตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ไอ้เหี้ย
มาได้ครับผมเริ่มอีกยี่สิบเก้า โอเคนะ
โอ้โอ้ยชิดชิดชิด ชิดชิด
เตรียมพร้อมเราเตรียมพร้อม
เออ เออ โอ้ย เหี้ยทนได้ไงวะ โอ้ โอ้
และมีความสุขทุกท่านเล้ยรอบนี้อ้าวขอเสียงเรื่องเสียงเขา
โอ โอ้โห เย็ดแค่ ค้างไว้งั้นน่ะ
หัวบอกหัว
โอ้
เป็นยังไงล่ะรถ
แฟนผมขึ้นไป Hurricane ก็คือน่ากลัวชิบหาย เป็นไง ที่รักรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันสลบอยู่ข้างๆรอบแรกอะรีวิวหน่อยที่รัก
ทีหลังอย่าปากหมานะ ปากหมาแล้วหน้าซีด
โหดมากโหดกว่าโหดโหดกว่าทอ
โหดมาก
Turnado
โหดกว่า Turnado อีก โอ้โหแต่ใครที่อยากมาเล่นได้ไหม
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิต โอ้
ตอนที่
เออที่มันปุ๊บ
ไม่ไม่ตอน
ค้างค้างใช่ไหม
เออตอนนี้มันค้างห้อยขาแบบแบบเชียร์ถ้าเหล็กหลถ้าเหล็กแบบหลวมทำไง
โอ้ เออ
เลย
เป็นเด็กน้อยเนี่ยใครสู้มันได้เนี่ยคือเฟี้ยวเลยนะ
นั่งสลบรอบแรกเลยครับเฟี้ยวจริง
อะไร
เฮ้ยแต่ว่าอย่างน้อยน้องเขาก็แบบ
เออเขากล้านะ เนี่ยใครใครเก่งขนาดนี้นี่คือเทพเลยนะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นไปบนในพวกที่มันเป็นกระเช้านะฮะ
เคนเคน
เออเคนชื่ออะไรนะเคนธีรเดช
เค เคเบิล cablecar
เออเคน cablecar หรือเคเบิลอะไรสักอย่างเดี๋ยวเรารอดูรอขึ้นไปฮะ
ดีนะไม่ได้
อันนี้เรามาเล่นกระเช้าเนี่ยฮะน่าจะสุดท้ายแล้วในคลิปนี้นะฮะกระเช้ากระเช้าเบาๆไป ไอ้เหี้ยเจอหนักๆมาหลายอันแล้วเวรกรรมเนี่ยคนนี้เขาเจอ โอ้สงสารว่ะ แต่ใครอยากเล่นก็เล่นนะครับผมอันนั้นก็คือมันน่าจะหนักสุดแล้วมะใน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 ดรีมเวิลด์ถูกไหม แล้วก็มาเนี่ย กับแก๊งโรงเรียนอะไรอันนี้โรงเรียนอะไร
ห้วยกระเปิดครับเนี่ยชุดสีฟ้าห้วยกระเปิด
อยู่ ศรีราชาด้วย เออครับ รีบๆพูดเลยผมเนี่ยตอนนี้มันแบตหมดนะฮะกล้องกูแบตหมดโอ้ชีวิต ก็เลยมานั่งตรงนี้นะเดี๋ยวเราจบแค่กระเช้าตรงนี้เอาให้ดูกากระเช้า โอ้โหวิวโคตรดีพวกเพื่อนๆถ้าใครแบบชิวๆคุณพ่อคุณแม่นะแบบให้ลูกไปเล่นเสียวๆนะที่รักนะ แล้วพ่อแม่ก็มานั่งอย่างเงี้ยชิวๆได้เลยไปลงฝั่งนู้นก็ได้หรือกลับมาลงฝั่งนี้ก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้มันต้องลาไปด้วยภาพสวยๆดิ ของ Dreamworld นะทริปนี้ยันแค่น่ากลัวว่ะนี่คนนี้เขาเล่นในนี่มาแล้วอะไรนะ
Hurricane
Hurricane มาแล้วนี่ฮะใครเก่งเท่าคนนี้ก็คอมเมนต์บอกด้วยวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราขอลาคลิปไปกับกระเช้านี่เลยดีกว่าเพราะว่ากล้องกูแบตหมดแล้วอีเวนสั่ง Shopee มาก็ส่งช้าช้าแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวปีนี้นะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะฮะร่ำรวยที่เหมือนกูเป็นผู้ใหญ่ให้พรยังไงไม่รู้ ลากันไปด้วยภาพสวยๆด้วยการนั่งกระเช้าลงไปฝั่งโน้นซึ่งแม่งจะลงแล้วเมื่อกี้ใครชอบก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ตามสบายเลยฮะอยากไลค์ก็ไลค์กดไลค์ก็ได้หมดอะแชร์ด้วยไปแล้วครับผมบ๊ายบายมันจบแล้วเนี่ยถึงแล้ว โอ้ไปแล้วน้องปูนิ่ม
บ๊ายบายค่ะ
วู้ฮู้